สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับเนาะ มาพบกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่าพี่น้อง เอา มื้อนี้บรรยากาศเช้าๆ สวยๆ หน่อยนะพี่น้องเนาะ เอาจัดเมนูตามคำขอนะครับ เป็นซอยจุ๊ตับเด้อพี่น้องเด้อ ตับงามๆ แต่งไว้นะครับ ครึ่งโลเนาะพี่น้อง กับเนื้ออีก ตัวนี้เป็นเนื้อสันในเนาะครับเนาะ ก็มีแจ่วเพี้ยเนาะพี่น้อง แล้วก็มีมะระ มีลิ้นฟ้าเนาะครับเนาะ เอา บ่ต้องเอาหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แกะฉลากใหม่พี่น้อง โอ้ อันนี้มาก่อน เอา คือเก่าเลยพี่น้อง สำหรับจ่าชาติบ่ต้องเว้าหลาย วันบวกกึบพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็มีจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ก็ผู้ใดอยากให้ผมเซาหรือกินน้ำใสใจเย็นก็กด 1 ให้เด้อพี่น้องเด้อ คันอยากให้กินต่อก็กด 2 ก็ได้ครับ <laughs> เพราะว่ามีดราม่าด่าผมหลายอยู่ในคลิปเพื่อน เอา สำหรับจ่าชาติบ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง ยก เฮ้ย ลืมซอยเนื้อตัวพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตนะครับ ซอยตับก่อน เสียงเขาตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ เสียงดังจังหน่อย โอ้ย ตับงามเลยพี่น้อง เสียงดังจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไปขอเขารางวัลเขาบ่ให้ เขาว่าจะไปกินหม่องอื่นพะนะ <laughs> เอา ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอา ตามนั้นแหละครับ สุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขเมืองคนกินเมาแล้วก็นอน เอาเนื้อเอาไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาที่เด็ดเอาตับก่อน ไว้เสร็จแล้ว ไว้เนี่ย เห็นไหมพี่น้องเนาะ จักบาทก่อนเนาะ โอ้ โอ้ แต่งยากแต่งได้เด้อ เอาโลดพี่น้อง มีแต่บักตอนพี่ ใส่ไงเลยครับ บ่มีเขาเด้อครับมื้อนี้ ขมครับ ตอนไปพี่น้อง โอ้ หวานครับ นั่นละ มันเนื้ออ่อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ตอนตับแม่พี่น้องเอ้ย คักอีหลี อันนี้บักลิ้นฟ้าหรือลิ้นไหม้เนาะ ย่างมาพี่น้อง ขม พี่น้องเอ้ย สะใจครับ ซอยเนื้อใส่มันหน่อยกันนะพี่น้อง บ่สุด บ่สุด อยากได้บรรยากาศเหนือนำจักหน่อย เวทีจะพังเด้อ เวทีก็เลย โอ้ ขอบคุณเพิ่นหลายเด้อ เพิ่นปิดเครื่องตัดหญ้าให้แล้วบัดนี้ เอา อึบ เอา ซอยหมดแล้วเนาะ อึบ เฮ้ย เนื้อสันพี่น้อง เสียเวลาซอยหน่อยเนาะ เอ้า บ่เป็นหยัง ว่าแต่แซ่บ ขอให้แซ่บไปก่อน เนื้องามครับ ต้องขอโทษขออภัยเนาะครับพี่น้อง ผู้ FC ผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลาย งาม ลิ้นใหม่ มาแล้วพี่
คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ ตอนใหญ่กว่านี้
FC เพิ่นมาหาแล้วพี่น้องครับ
ตอนใหญ่กว่านี้ ตอนใหญ่กว่านี้
มาพี่มา
คูณสามเลย
8 คูณ 8 เลยพี่น้อง โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย หวานแล้วก็หอมพี่น้องเอ้ย กินอยู่ในกระแสมันนั่น คันตับนี่คันสดมันซอยนี่บ่แตกเลยพี่น้อง แตกก็มันบ่ค่อยสด คัก มาฟ้าวๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นฟ้าวตัดหญ้าให้กัน <laughs> ขวาเพิ่นอันนี้ก่อน บรรยากาศมันดีเนาะครับ หม่องนี้ <coughs> ใต้ฮ่มไม้เนาะพี่น้อง ลมเย็นวีวีเลย พี่น้อง โอ้ มันอยู่ระเบียง ตอนตับ โอ้ย คักเลย เฮ้ย เข้าท่า ปันเรือ เอา หมดแล้วพี่น้อง ติดปากบ่เนาะมึง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ก็สิหมดเวลาแล้วจากพี่น้องไปส่ำนี้เนาะ เอาเมนูซอยจุ๊ตับนะครับ กับเนื้อเนาะครับ มาฝากพี่ฝากน้อง บรรยากาศสวยๆ อย่างน้อย แดดส่องหน้าบุ เอาครับ สำหรับมื้อนี้การกระทำใดวาจาใดที่บ่สุภาพก็ขอกราบอภัยพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้จ่าชาติทุ่งนาขอจากลาพี่น้องไปเท่านี้ มาพ้อกันคลิปหน้านะครับ ว่าสิเมนูหยัง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ